اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجعلوا الله عرضه لايمانكم ان تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن

สลามอะลัยกุมวเรามาตุลลออยวะบเรากาตุวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวิถีรอมอนดปีที่7ออกออากาศเวลา4นาฬิกาถึง4นาฬิกา30นาทีทางททบ5แห่งนี้จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮารา,านจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลายัยพบกับพวกเราสองคนนะครับผมอิรฟันวะฮะมะและดิฉันวิลามานอง,องรอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการคะ่ะท่านผู้ชมคะท่านรสุลุลล็อลสลลอฮุวะ์ัยฮวซัลามได้กล่าวว่า สำหรับผู้ถือสินอดนั้นมีความเบิกบานใจอยู่สองครั้งเมื่อเขาละสินอดเขาจะเบิกบานใจกับการละสินอดนั้นและเมื่อเขาได้พบองค์อภิบาลของเขาเขาจะเบิกบานใจกับการถือสินอดของเขารายงานโดยมุสลิมคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมีเนื้อหาสาระน่ารู้อะไรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนั้นเราไปดูไฮไลท์กันก่อนครับ และในช่วงแรกนะคะฮาราดอินไซด์ค่ะเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับพรีไบโอติกและโปรไบโอติกค่ะพี่ฟันครับผมโอ้โหถือเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ<ช>สาหรับ,รบในช่วงฮาราดรูวันนี้ครับ<ม>เราจะพาคุณผู้ชมไปยังตลาดกันครับตลาดอะไรคะพี่ฟันตลาดมอเตอร์นอยครับ <laughs> ได้ข่าวว่าตลาดนี้เนี่ยคนในชุมชนเข้าร่วมกันสร้างด้วยมือตัวเองนะครับเป็นตลาด<ม>เชิงอนุรักษ์ครับจะมีอะไรที่น่าสนใจหรือกิจกรรมที่น่าสนใจนั้นอย่าพลาดชมกันนะครับทำาดเลยค่ะ เซอะลิกุมวาระมะตุลลอฮิวบารกาตุพบกับช่วงฮาราลอินไซต์ที่จะนำสาระดีๆมาฝากทุกท่านกับดิฉันนูริซันมหมัตวันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของโปรไบโอติกและพรีไบโอติกซึ่งคืออะไรนั้นและมีความสำคัญอย่างไรวันนี้เรามีสองวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับทุกท่านค่ะท่านแรกดรนัจวายานยาสันติวรกุลและท่านที่สองนะคะว่าที่ดรมาริสามานแพ้ ทั้งสองท่านเป็นนักวิจัยของศูนย์วิยศาศาสตร์ราจุฬลาลงกรณ์มหาวิทยาลายัยเรามาเริ่มจากคําว่าโปรไบโอติกก่อนแล้วกันค่ะว่าคืออะไรค่ะโปรไบโอติกนะคะก็คือจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะคะซึ่งมีประโยชน์เมื่อได้รับในปริมาณที่เพียงพอนะคะจุลินทรีย์เหล่านี้จะเป็นจุลินทรีย์ที่ทนต่อการย่อยในระบบทางเดินอาหารแล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปอาศัยอยู่ในลำไส้ใหญ่ของมนุษย์ได้ค่ะค่ะอันนี้ก็คือโปรไบโอติก ทีนี้พรีไบโอติกคืออะไรแตกต่างจากโปรไบโอติกยังไงบ้างคะคะพรีไบโอติกนะคะก็คือเส้นใยอาหารที่ไม่สามารถย่อยได้หรือดูดซึมได้ในทางเดินอาหารนะคะซึ่งปกตินะคะพวกพรีไบโอติกเนี่ยจะเป็นแหล่งอาหารของโปรไบโอติกนะคะหรือจําง่ายๆนะคะว่าพรีไบโอติกก็คืออาหารของโปรไบโอติกนี่เองคะ่ะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายของโปรไบโอติกและพรีไบโอติกนะคะว่าคืออะไรนะคะโปรไบโอติกก็จะเป็นจุลินรีย์ในร่างกายและพรีไบโอติกก็จะเป็นอาหารของโปรไบโอติกอีกทีหนึง่งทีนี้ความสําคัญของโปรไบโอติกคืออะไรคะค่ะก่อนอื่นนะคะขอเท้าความนิดนึงนะคะก็คือในร่างกายของเราเนี่ยเราจะมีจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในลําไส้นะคะซึ่งจะมีทั้งตัวดีและก็ตัวไม่ดีนะคะจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยก็คือเป็นจุลินรีย์กลุ่มของโปรไบโอติกนั่นเองนะคะอย่างเช่นแลคโตบาซิลัสหรือบิฟิโดแบคทีเรียมนะคะ ส่วนกลุ่มที่เป็นตัวไม่ดีเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ก่อโรคนะคะอย่างเช่นอีโคไลหรือกลุ่มของชิจิล่าคลอสซิเดียมนะคะโปรไบโอติกเนี่ยมีความสําคัญต่อสุขภาพของระบบทางเดิอนอาหารของเรานะคะโดยที่มันจะทําหน้าที่เหมือนเป็นทหารไปปกป้องผนังลําไส้ไม่ให้ถูกโจมตีจากจุลินทรีย์ตัวร้ายนะคะโดยที่โปรไบโอติกเนี่ยมันจะไปผลิต สารต่างๆนะคะเช่นกรดอินซีนะคะอย่างเช่นกรดแลคติกหรือสารต้านจุลชีพนะคะอย่างเช่นแบคทีเรียลซินหรือเอ็กโซโพลิแซคารายนะคะซึ่งจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ตัวร้ายในลำไส้นะคะค่ะนอกจากนี้นะคะโปรโบโอติกนะคะยังช่วยในเรื่องของการขับถ่ายทําให้ขับถ่ายได้ดียิ่งขึ้นนะคะและยังลดความเสี่ยงของการอักเสบ ของลำไส้หรือทางเดินอาหารนะคะแล้วก็ยังมีส่วนงานวิจัยต่างๆที่รายงานว่าโปรไบโอติกเนี่ยลดความเสี่ยงของการเป็นภาวะโรคอ้วนนะคะและอีกทั้งยังช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดด้วยค่ะออนอกจากนี้นะคะมันยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงนะคะโดยที่ตัวมันเนี่ยจะส่งสัญญ,ญาณไปยังต่อมน้ำเหลืองนะคะและทําให้ต่อมน้ําเหลืองนี่ไปกระตุ้นการทํางานของเม็ดเลือดขาวค่ะทําให้เม็ดเลือดขาวนี่ทาลายเชื้อโรคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความสําคัญของโปรไบโอติกทีนี้ถ้าเราฟังไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีอยู่แล้วในร่างกายแต่ว่าทําไมเราถึงต้องทานเสริมเข้าไปอีกคะอ่าค่ะอย่างที่ได้บอกว่าจุลินทรีนั้นมีทั้งตัวดีและตัวร้ายใช่ไหมคะในลําไส้แต่ว่าโดยภาวะปกติแล้วเนี่ยจุลินรีย์ตัวดีแล้วก็ตัวร้ายเนี่ยมันจะอยู่กันอย่างสมดุลนะคะแต่ว่ามันจะมีบางกรณีที่ร่างกายของเรามีสมดุลของจุลินรีเนี่ยจะเสียไปนะคะเราเรียกภาวะนี้ว่าดิสไบโอซิสก็คือการที่จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยน้อยลงแล้วก็ตัวร้้ายเเพิ่มขึนนนันอง เกิดขึ้นในบางกรณีอย่างเช่นการที่เรารับประทานอาหารที่มีไขมันสูงหรือน้ําตาลขัดขาวสูงนะคะหรือคนที่มีภาวะโรคอ้วนนะคะการรับประทานยาปฏิชีวนะก็มีผลหรือแม้กระทั่งการความเครียดเองนะคะทำให้จุลินทรีย์เสียสมดุลได้นะคะขณะนี้การที่จุลินทรีมันเสียสมดุลเนี่ยมันจะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่ายแล้วก็ยังจะ ทำให้เกิดภาวะการอักเสบเรื้อรังในร่างกายนะคะส่งผลให้เกิดโรคต่างๆอย่างเช่นโรคล,ลำไส้อักเสบหรือแม้กระทั่งมะเร็งลาไส้ด้วยนะคะฟังประโยชน์กันอย่างนี้แล้วนะคะกเ็เราไม่ทราบว่าในช่วงไหนที่เราจะมีร่างกายที่ทําให้ภาวะสมดุลเสียไปของจุลินทรีย์ที่อยู่ในร่างกายหรือโปรไบโอติกอย่างที่ทางคุณมาริสาได้กล่าวไปนะคะทีนี้เราจะพบในผลิตภัณฑ์อาหารประเภทไหนบ้างนะคะถ้าเราจะได้รับโปรไบโอติกพวกนี้ค่ะ จริงๆแล้วนะคะตัวผลิตภัณฑ์เราจะแปลกใจมากเลยนะคะว่าในผลิตภัณฑ์ทั่วไปเนี่ยเราสามารถพบโปรไบโอติกได้นะคะโดยผลิตภัณฑ์อาหารทั่วไปเนี่ยก็จะมีทั้งพวกผลิตภัณฑ์อาหารหมักที่ได้จากนมนะคะอย่างเช่นนมโยเกิร์ตหรือชีสนะคะซึ่งจะมีกลุ่มแบคทีเรียพวกเลคโตบาซิลัสอะซิดฟิลัสหรือเลคโตบาซิลัสพาราคาซีอีนะคะหรือกลุ่มแบคทีเรียบิฟิโดแบคทีเรียมนะคะ ซึ่งนอกจากอาหารหมักประเภทนมแล้วนะคะก็ยังมีอาหารหมักประเภทอื่นๆอย่างเช่นพวกกอมปูชานะคะซึ่งเป็นชาหมักที่ที่ได้จากาเชื้อไซโครไมเซสนะคะผสมกับพวกกลูโคอซินโอมแบคเตอร์นะคะ,คะแล้วก็จะมี p r รดักต์อย่างเทมเป้นะคะที่ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากอินโดนีเซียนะคะที่เป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นก็คือเกิดจากการที่ถั่วหมักที่เกิดจากตระกูลของพวกราตระกูลไรโซปัสนะคะอีกทั้งเราก็สามารถเจอในโปรดักต์พวกมิโซะนะคะโดยพวกมิโซะนี่ก็เกิดจากกระบวนการหมักของราเอสเปอร์เจลสค่ะค่ะ ก็จะมีทั้งในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารหมักที่เป็นนมเปรี้ยวหรืออะไรพวกนี้ที่พวกเราทานกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็มิโซะเป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศอื่นๆนะคะยังมีผลิตภัณฑ์พวกไหนอีกบ้างคะก็จะมีนัตโตะกับกิมจิค่ะที่เป็นอาหารหมักจากทางญี่ปุ่นเกาหลีเช่นกันค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะก็จะมีพวกซาเวอร์โดะค่ะที่เป็นแป้งขนมปังขึ้นฟูที่ทามาจากราธรรมชาติะค่ะพวกผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็จะมีพวกโปรไบโอติกอยู่ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะในท้องตลาดทั่วไปนะคะเราก็จะสามารถซื้อโปรไบโอติกที่อยู่ในรูปของผงหรือแคปซูลได้ตามตลาดทั่วไปเช่นกันค่ะค่ะก็น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่พวกเรา ทุกท่านได้ทานกันอยู่แล้วนะคะในท้องตลาดที่หาซื้อกันได้ง่ายยิ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศอย่างกิมจิตอนนี้อาหารเกาหลีก็มาแรงก็ทุกท่านน่าจะเคยลิ้มลองกันมาแล้วก็จะมีตัวโปรไบโอติกอยู่ในนั้นด้วยนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของะะโปรไบรโอติกนะคะพรีไบโอติกนะคะมีความสําคัญยังไงบ้างค่ะพรีไบโอติกนะคะก็คือกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ถูกย่อยหรือดูดซึมในระบบทางเดินอาหารนะคะมันก็จะเข้าไปจนถึงลำไส้ใหญ่ แล้วก็กลายไปเป็นอาหารให้กับโปรไบ o โอติกนะคะจากนั้นเนี่ยทำให้โปรไบ o โอติกหรือจุลินทรีย์ตัวดีนะคะสามารถที่จะเพิ่มจํานวนเจริญเติบโตได้นะคะแล้วก็ไปส่งผลดีต่อสุขภาพต่อไปนะคะาการที่พรีไบ o โอติกเนี่ยมันถูกกินโดยโปรไบ o โอติกเนี่ยเราเรียก ว่ามันผ่านกระบวนการที่เรียกว่าเป็นการหมักนะคะทำให้เกิดสารต่างๆออกมานะคะอย่างเช่น h t c h เชน f a t ตีแอซิดหรือกรดไขมันสาสั้นๆนะคะซึ่งสารกลุ่มนี้จะช่วยในหลายๆระบบการทำงานของร่างกายเลยนะคะอ,อ,อย่างเช่นไปช่วยในเรื่องของการยับยั้งจุลินทรีย์ตัวร้ายในลำไส้นะคะหรือการตอบสนองต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะคะรวมถึงศูนย์ควบคุมความหิวความอิ่มของร่างกายด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะตัวพรีไบอติกเองเ ก็ยังเป็นใย,ยอาหารที่ละลายน้ําได้นะคะดังนั้นมันจึงสามารถที่จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายโดยการไปเพิ่มมวลอุจจาระนะคะทำให้ไม่ท้องผูกนั่นเองค่ะ อย่างนี้ก็คือเรื่องของพรีไบโอติกเนี่ยก็คือจะไปช่วยเสริมการทํางานของโปรไบโอติกอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่ซันเคยได้ยินคําว่าซินไบโอติกไหมคะก็เคยได้ยินนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ทราบในข้อมูลเชิงลึกค่ะซินไบโอติกนะคะก็คือการที่มีทั้งพรีและก็โปรไบโอติกอยู่ด้วยกันนะคะเรียกว่าไปเสริมการทํางานร่วมกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมีหลายผลิตภัณฑ์ที่มีการใส่ทั้งพรีและก็โปรไบโอติกอยู่ในผลิตภัณฑ์ด้วยเช่นกันอย่างนี้จะพบในผลิตภัณฑ์ไหนบ้างคะที่มีส่วน ผสมของพรีไบ,บโอติกค่ะก็พรีไบโอติกนะคะจะสามารถพบเจอได้ทั่วไปในกลุ่มจำพวกอินูลินนะคะหรือฟรุกโตโอลิโกแซคคารายค่ะซึ่งสามารถพบได้ในพืชทั่วไปอย่างอหอมใหญ่นะคะหรือกระเทียมกล้วยแก่นตะวันแล้วก็ข้าวไรและข้าวแบเล่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโปรไบโอติกและพรีไบโอติกทุกท่านน่าจะามีความเข้าใจมากขึ้นนะคะทีนี้อยากจะให้ทั้งสองท่านได้ฝากนิดนึงนะคะว่าการที่จะได้รับพรีไบโอติกหรือโปรไบโอติกนยคะจะต้องเลือกทานอย่างไรค่ะเราควรรับประทานโปรไบโอติกและพรีไบโอติกในคราวเดียวนะคะ เป็นซินไบโอติกนะคะเพราะจะมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็เสริมสร้างสุขภาพได้ดียิ่งขึ้นค่ะและถ้าอยากจะให้ได้ประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้นนะคะเราควรรับประทานอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย3สัปดาห์เป็นต้นไปค่ะ ค่ะแล้วก็ขอเสริมนิดนึงนะคะต้องอย่าลืมว่าผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกมาบระทานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นอ๋อนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตก็ตามนะคะไม่ได้มีแค่พรีหรือโปรไบโอติกในนั้นแต่ยังมีน้ําตาลหรือไขมันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะแนะนําว่าให้เลือกเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสูตรน้ําตาลน,น้อยหรือว่าไขมันต่ําหรือเป็นไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็มีเช่นกันนะคะแล้วก็อย่างที่เราได้คุยกันว่าตัวทั้งพรีและโปรไบโอติกเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในในนนลลลาาาไ้ะะคอะอกอากกาเเหืจรรผิิตภภัณฑ์มบโ เ,เราก็ยังสามารถปรับพฤติกรรมการบริโภคของเราได้ด้วยนะคะอย่างเช่นลดการบริโภคอาหารที่มีไขมันสูงหรือน้ำตาลขัดขาวสูงนะคะแล้วก็หันมารับประทานพวกผักผลไม้ที่มีกากใหญ่นะคะหรือรวมถึงพยายามหลีกเลี่ยงการใช้สารยาปฏิชีวนะเมื่อเมื่อไม่จำเป็นนะคะก็ตัวนี้ก็ช่วยได้เช่นกันค่ะ ก็ถือเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะในเรื่องของโปรไบโอติกและพรีไบโอติกซึ่งทั้งคู่เหมือนเป็นประโยชน์กับระบบทางเดินอาหารหรือระบบขับถ่ายของเรานั่นเองนะคะถ้าอยู่ในสภาวะที่สมดุลเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์รับประทานอาหารครบ5หมู่มีเรื่องของกากใยอาหารด้วยเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายเป็นอย่างมากเลยโดยเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนนี้นะคะก็อยากจะฝากทุกท่านเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะที่เรา สามารถที่จะประกอบทําอิบาดั์ได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้สําหรับวันนี้ช่วงของฮาราลินไซก็หมดลงแล้วเราทั้ง3คนก็ขอลาไปก่อนว,ะะสสวัสลามอะลัยกุมบาระมาตุลลอฮิวะบเรากาตุ สลามุอะัยกุ้มวะราะมตุลลอฮิวะบบเรกาตุสวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับในช่วงหารานดูสครับแล้ววันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่ที่บริเวณฝั่งทนพิมถนนพุทธบูชาครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวตลาดแห่งหนึ่งครับที่อยู่ที่บริเวณนี้ครับมัสยิดนูรุ่นหูดาแล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวเช่นเคยครับนัดพี่สาวคนเสิร์ฟของวีกคนหนึ่งอยากรู้ครับว่าเป็นใคร้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วตามผมเลยครับ โอ้โหพี่นิดไม่รอผมเลยโอ้โหพี่ตีแบบของกินเยอะมากเลยอ่ะไปเซอร์เวยมาแล้วแบบร้านเยอะมากแต่ก่อนอื่นใดนั้นวันนี้เรามีพี่เลนานะคะที่รักี่เราจะเป็นไกด์ค่ะวันนี้จะพาเราตะลอนทั้งย่านนี้เลยอ่ะที่ราคะของกินเยอะมากเลยอ่ะแบบอยากกินทุกร้านเลยเราเริ่มจากร้านไหนดีคะ ร้านที่เรายืนกันอยู่นี่เลยค่ะชื่อร้านบ้านใบตอนีนะคะสินค้าอาจจะดูแบบไม่ได้หรูหราแต่รับรองความอร่อยเพราะว่าโฮมเมดด้วยความตั้งใจทุกๆเมนูเนื้อเมื่อกี้ยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะพี่จิ๋แบบว่าหวานมากครับเลิศต้องทานกับขเหนียวมันจะกลมกล่อมด้านนี้มีสลัดแคร์กับไก่ทอดไก่ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะสลัดแครแบบหายากมากเลยนะอ่าใช่อันนี้เท่าไหร่คะสบบาท สี่สิบบาทอิ่มเลยนะครับถุงเดียวเลยใส่เนืตีมาได้นะคะหามานานมากเลยอ่ะสลัดแขกอ่ะรัแล้วทานคู่กับไก่ทอดโอ้โหด้านต่อไปนะคะเป็นไอติมกะทิสดอันนี้พี่เขาทำเองนะคะพี่เขาไม่ได้รับไม่ไหวแล้วร้อยไหวแล้วจริงๆเดินมาร้อนๆอนต้องมีไอติมอันนี้มีรสชาติอะไรบ้างครับมี โกโก้มีโกโก้มีสตรอเบอรี่แล้วมีกดดดีมีวานิลลาวานิลลาใช่ไหมคะใช่ค่ะอร่อยมากเลยค่ะพี่อนาเป็นบลูเบอร์รี่ชีสคทยนะคะน้องเขามีป้ายน้องเขามีความน่ารักาขายเป็นคำ บ้านหานะคำละยี่สเนื่องจากว่าร้านเรามันมักจะมีของนั่นของนี่ตั้งแต่เราเดินมาเนาะถามว่าอยากทานทุกร้านไหมคะทุกร้านเลยแ้าเฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีน้อยๆเนี่ยเราลองชิมก่อนได้จะได้กินได้เยอะเยะอะไรไม่รอแล้วนะเอาเลยชิมเลยเพราะว่าชอบมากค่ะตีชมได้นะอร่อยมากทุกคนท่านผู้ชมคะแบบสดชื่นสดชื่นครีมอะไม่หวานมาก ไม่เครมด้วยมันจะมันๆแล้วเข้ากับตัวผมชอบตัวคัมโบกข้างล่างอ่ เบื้องต้นพี่แนะนํานิดนึงครบ,ครบะจะเป็นศาลาศาลาที่ให้มานั่งทักผ่อนกันได้แล้วก็บริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะมีรูปภาพวิถีคนคลองแล้วก็ภาพมัสยิดเก่าอย่างด้านนู้นนะคะจะเป็นภาพมัสยิดเก่าของเราตรงนี้แต่ว่าจะเป็นวิถีเดิมด้านหน้าจะเป็นแบบนี้แล้วก็มัสยิดเราเนี่ยเป็นมัสยิดริมคลองเขาว่าสมัยก่อนเนี่ยเส้นทางการคมนาคมหลักอของเราก็มาทางเรือ ยันปัจจุบันเราก็ยังใช้วิธีของการดำเนินเรืออยู่ด้วยเหมือนกันี่ลาคะหนูทราบว่ามัสยิดอะค่ะเกิดตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งเลยเหรอคะอายุประมาณร้อยกว่าปีอะค่ะค่ะมากเลยก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็อาจจะเป็นมัสยิดเล็กๆแล้วก็เราเป็นมัสยิดพี่น้องกันกับมัสยิดอานาติกในเมืองแล้วพอมัสยิดอานาติกเขาพัฒนาขึ้นเขาปรับเปลี่ยนเป็นตึกเขาก็เลยยกมรดก ที่เป็นมัสยิดของเราตรงนี้ที่เป็นมัสยิดไม้สักเอามาให้เราปลูกที่นี่โดยล่องมาทางน้ำํำแล้วก็มาสร้างที่นี่ค่ะที่ผมเห็นไปจะมีเป็นผ้าเขาเรียกผ้ามัดย้อมใช่ไหมครับ ปรา,ามาว่าเหมือนเด็กที่มากับครอบค um, รัวเหงาๆก็คือทํามัดย้อมนั่งไปทางๆทีนี้ก็คือแรกเริ it, ่มเดินทีก็คือทํากระดูง่ายๆก่อนถ้าแค่พชิดหน้าก็เอาหนังยางมามัดแล้วก็ยดสีลงไปอ๋อก็คนะือมันจะมีเทคนิคตอนที่เรามัดลายมันจะไม่เหมือนกันก็เรียกได้ว่าสมมติว่าถ้าใครมาเดินชมตลาดแล้วอยากจะนั่งพักก็มามุมนี้ได้มา ว่ามานั่งพักด้วยแล้วก็ได้ภากลับบ้านไปด้วยเอาว่าถ้ามากันเป็นครอบครัวก็จะได้มีกิจกรรมครอบครัวทำกระชับความสัมพันธ์ภายในครอบครัวมากขึ้นแล้วต่อไปเนี่ยผ้ามัดยอมส่วนนี้เนี่ยเรากระจายไปในหลายๆบ้านทุกๆบ้านสามารถทําได้หมดด้วยดีไซน์ของตัวเองแล้วเราจะพัฒนาให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนของตลาดมุกตหน่อย ค่ะาาโอ้โหเข้ามาในตลาดแล้วรู้สึกว่าของกินเยอะมากเลยนอกจากของกินแล้วเนี่ยเรามีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมคะจริงๆแล้วเราก็จะมีเวิร์กช็อปอะค่ะที่เป็นเวิร์กช็อปตามบ้านตลาดของเราเแบ่งออกเป็นสองโซนเนาะโ,โซนที่เราผ่านกันมาแล้วเนี่ยเรียกว่าโซนลานมัสยิดเป็นคนของชุมชนใน ในบริเวณแถบแถบมัสยิดนะคะที่ไม่ได้อยู่บ้านนิ่มของแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของมัสยิดก็ออกมาร่วมขายของที่นี่บางครั้งก็อาจจะมีมากมีน้อยก็เป็นความท้าทายของนักท่องเที่ยวนิดนึงแต่ว่าถ้าในมาในแต่ละครั้งก็อาจจะเจอร้านที่ไม่ซ้ํากันมีของกินใหม่ๆมาเรื่อยๆถูกต้องค่ะมาซ้ําได้ตลอดเลยไม่มีเบื่อแล้วก็ในโซนที่2เนี่ยจะเป็นร้านไม่ใช่ร้านเราจะเป็นบ้านบ้านเหรอคะใช่เพราะว่าเราอะ เป็นคนที่เอ่อกึ่งกึ่งจะชนะบทเนาะอ๋อค่ะจะอยู่เป็นคนสวนแล้วก็จะเปิดบ้านของตัวเองอก็จะมีวิถีที่เป็นชาวบ้านชาวบ้านอย่างร้านนี้นะคะขออนุญาตแนะนําเป็นร้านชักรอกอขายส้มตําข้าวเหนียวน้ําตกอาหารตมสั่งน้ําดืม่มขอสั่งเลยค่ะมีนะคะมีะ <c oughs> วิธีการสั่งยังไงครับที่นี่ <c oughs> เวลาสั่งเนี่ยเราตะโกนสั่งกันแบบนี้<อ>เป็นวินธีอาจจะชาวบ้านชาวบ้านนิดนึง<อ>แต่ก็มีสเสน่ห์อยู่ในตัวเนาะเดี๋ยวขันรอ,อนะคะพี่ติเอาอะไรเดี๋ยวจะสั่งผมอยากกินไก่ย่างครับเอาไก่ย่างสามไม้เลยค่ะดู๋ยขาเป็นส้มตำค่ะ <c oughs> เอา,าไก่ย่าง <c oughs> สามไม้นะคะแล้วก็ส้มตำอะไรดีคะเอาส้มตำไทยคะ่ะเวลาเราได้อาหารแล้วเนี่ย <c oughs> เขาจะมีการชักรอบ ของูิกับไง้นี่นะคะหนีชักลอกแบบนี้มีแอลกอฮอล์ด้วยโควิดเราก็ไม่ทิ้ความปลอดภัยใช่แล้วเวลานั้นเราก็ใส่ตังค์ลงไปในนี้แล้วเราก็รับของผ่านตะกร้านี้ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของตลาดมอเตอร์นอยแห่งนี้คือเดินมาแล้วอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสีสันสดใสมากเลยอะค่ะพี่ไรลามัน มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยโอเคพี่ขออนุญาตให้เราถอยหลังนิดนึงจะได้เห็นหบ้างเนาะพอดีว่าช่วงที่ผ่านมานี้ค่ะก่อนโควิดเนี่ย 19, เรามีการประกวดภาพภาพวาดของอเด็กๆในโรงเรียนบริเวณละแวกใกล้เคียงเนี้ยค่ะก็มาร่วมกันแล้วก็เราจะคัดเลือกภาพที่ชนะเลิศเพื่อมาลงในบริเวณนี้<อ>แต่เนื่องจากว่า เราทดสอบก็เลยว่าติดโควิดท้งนี้ทางเขตก็เลยช่วยในการดูแลเรื่องนี้เติมสีสันลงไปอันนี้คือเป็นภาพเีื่อนน้องส่งเข้ามาหมดเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะเป็นภาพที่น้องๆส่งเข้ามาแล้วก็ชนะการประกวดค่ะแล้วเราก็เอามาลงเป็นพื้นที่ให้อยู่ในบริเวณที่อยู่ในของตลาดมอเตอร์นอยค่ะมอเตอร์นอยอะค่ะคําว่าตลาดมอเตอร์นอยมามาจากมีที่มายังไงอะคะก็คือว่าเราเป็นชาวสวนส้มบางมด ตรงนี้เป็นคลองบางมดค่ะฉะนั้นเนี่ยการที่มีสวนส้มบางมดก็จะมีมดเยอะมดก็หลายชนิดทีนี้สวนมดตะนอยจะเป็นมดที่ค่อนข้างตัวใหญ่มีความโดดเด่นแล้วก็ชื่อจำง่ายน่ารักเราก็เลยเลือกออกมาเป็นชื่อตลาดของเราเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีอันนี้ก็เป็นวิถีจริงๆที่เรายังใช้ใช้การเช่น การคมนาคมเส้นทางนี้ริมคลองไม่ว่าจะเป็นการเดินออกกําลังกายการวิ่งการขี่จักรยานการใช้มอเตอร์ไซค์ในการขับยวดจัน์ส่งของรับส่งผู้คนบริเวณนี้เหมือนกันค่ะพี่ราคาตลาดมอเตอร์นอยเนี่ยเปิดมาแล้วกี่ปีอะคะอันทำดุลามากมากเลยอันรอหฮปีนี้เป็นปีที่3แล้วแล้วเดือนนี้ใช่ค่ะก็เข้าเข้าปีที่3เดือนนี้เลยค่ะ เพราะว่าครบรอบ3ปีโดเซอรี่นนลแล้วแนวคิดของตลาดมัตตาน้อยแห่งเนี้ยครับมีแนวคิดขึ้นมาได้อย่างไรที่จะมีการรวมร้านจากคนในชุมชนมาเปิดอะไรแบบเนี้ยครับมีแนวคิดขึ้นมาได้อย่างไรค่ะก็เนื่องจากว่าเราเป็นแม่บ้านที่อยู่บ้านกันเนาะมีผู้หญิงหลายๆคนอยู่ตรงนี้ก็เลยมีการคิดกันแล้วก็ มาหารือกันตามบ้านเชิญชวนกันว่าเราจะสามารถหารายได้อะไรได้โดยที่เราอยู่อยู่บ้านตัวเองก็เกิดการชักชวนกันเดินบ้านนี้สอบถามบ้านนี้สะดวกไหม,ม,มอะไรแบบนี้แล้วเราก็รวมกลุ่มกันเราก็เริ่มเปิดขึ้นมาเริ่มพัฒนากันขึ้นมาจะเห็นได้ว่าชุมชนเขารักกันมากเลยนะพีต่ติ๋นเนาะ ครับตองนี้อยู่ที่ไหนครับตรงนี้เนี่ยจะมี2อย่างก็คือมีบ้านลุงมัดนะคะอ่าแล้วก็บ้านหมุกมินอ่าคือเป็นบ้านสําหรับเวิร์กช็อปเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจค่ะอ่าบ้านบ้านนี้เนี่ยจะเน้นกิจกรรมแล้วก็มีอาหารหน้าบ้านก็คือว่าถ้ามากันทั้งครอบครัวจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกๆสามารถมาจอยที่นี่ได้หมดเลยจะมีกิจกรรมให้ลูกๆผ้าปาติกผ้าปัดย้อมทําเข็มกัดระบายสี แล้วก็ส่วนคุณแม่ก็นั่งทานอาหารไปคุณลูกก็ทํากิจกรรมไปก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สายครอบครัวก็มาใช้เวลาว่างด้วยกันตรงนี้ได้เนี่ยเขาก็จะบอกราคาเลยเนาะว่าอันเนี้ยพวงกุญแจสามสิบบาทกุญแจกระเป๋าราอยี่สิบบาทได้่งพี่สอนทำพิซซ่าด้วยพี่นิดอยากกินใช่มีสอนทำพิซซ่าด้วยอันนี้ก็เป็นอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างกระเป๋าของที่ทําเองแล้วเราก็ บางครั้งถ้าลูกค้าไม่เอากลับบ้านเราก็เอามาเป็นส่วนในการตกแต่งตลาดของเราก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับก็มาได้ที่บ้านลุงมัดกับบ้านมุกมินตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ไลาลานะครับที่พาผมแล้วก็พีนิศเนี่ยเยี่ยมชมตลาดมอตะนอยนะครับพาทั้งชิมทั้งเที่ยวทั้งช็อปอืมหือเรียกได้ว่าครบถ้วนจริงๆนะครับมาที่เดียวได้ครบเลย ทีะะ่ราคะฝากตลาดโมอตโนอยให้กับการรายการวิถีเรามาดอนนิดนึงค่ะได้ค่ะขออนุญ,ญาตฝากรายการนะคะตลาดโมอตโนอยเนี่ยเป็นตลาดที่เปิดแค่เดือนละหนึ่งครั้งเป็นเสราร์อาทิตย์ที่2ของเดือนนะคะสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจตลาดโมอตโนอยนะคะแล้วก็เว็บไซต์ตลาดโมอตโนอย com ค่ะเป็นตลาดทาร้านที่มุสลิมทุกคนมาทานอาหารได้ทุกราย มาแล้วประทับใจแน่นอนค่ะทุกคนรับรองว่ามีของติดไม้ติดมือกับบ้านแน่นอนราคาดีมเป็นมิตรภาพมากๆค่ะโอเคครับแล้ววันนี้นะครับสำหรับช่วงฮารานดูสนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนผมนะครับแล้วก็พี่เลไลลาแล้วก็หลงสันตต้องขอตัวลาไปก่อนครับสลามอะลัยกุมวะรอฮมัตุลลอฮ์วะบาระกันตุ ขอเชิญชวนแฟนๆรายการวิถี ر م ดอนปีเจ็ดร่วมสนุกตอบคำถามใบคำร่วมลุ้นของรางวัลในเพจวิถีวรมมดอนกันนะคะโดยมี3ขั้นตอนง่ายๆดังนี้ 1. กดไลค์เพจวิถีวรมมดอน 2. แชร์โพสต์ไหนก็ได้แท็กเพื่อน3คนพร้อมตั้งค่าเป็นสาธารณะและ 3. อย่าลืมติดแฮชแท็กวิถีวรมมดอนปีเจดด้วยนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชม กับช่วงรายการทั้งสองช่วงที่ผ่านมาเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยจะต้องได้รับความรู้ไปไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะใช่แล้วครับสําหรับตลาดวันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อย่าลืมไปท่องเที่ยวตลาดมอเตอร์นอยกันนะครับใช่แล้วค่ะท่านผู้ชมค้ารายการวิถีรอมฎดอนปีเจ็นั้นยังคงอัดแน่นไปด้วยสาระความรู้มากมายตลอดทั้งเดือนรอมฎดอนออกอากาศทุกวันในเวลา4นาฬิกาถึง4นาฬิกา30นาทีทางททบ5แห่งนี้ อย่าลืมรับชมและเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะคะใช่แล้วครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อัสลามุอะลัยกุมวาระมะตุลอฮิวะบาระกาตุสวัสดีครับสวัสดีค่ะ